อ่าเฮ้ย มันหนาวธรรมดานี่โคตรหนาว โอ้ยเป็นหนาวธรรมดาโคตรเลยนี่นะสุดเลย
โอ้ลืมเอาถุงมือมา
โอ้ หนาวก็ดอ อ่า อันบ่แข็งก็แข็ง อันจะให้แข็งบ่แข็งบัดนี้นะ
เราอยากให้แข็งก็แข็ง
อืมล็อกรถแล้วบ่น้อง
บ่ได้เอาหรือยังเลย
อืมล็อกรถ เออ เพิ่นบอกว่าจากนี้ไปตาด ลักหนึ่งว่าซั่น <laughs> ลักหนึ่งนี่ย่างอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเพิ่นว่า เดี๋ยวไปเบิ่ง
อือ
หน่วย
ข้ามยางเนี่ยไปรูดลงไง
ใจเย็นๆได้เห็นว่าก็ดี ใจเย็นๆใจเย็นๆ อู้หนาว เป็นน้ำตกตาดที่ <laughs> ก็สิเว้าแล้วก็เพิ่นว่ามันสวยงามมันแหละ แล้วก็เหมาะๆกับชายแดนสสเวียดนาม แต่ยังบ่เคยมาจักเทื่อ เพราะนั้นก็ต้องลองเบิ่งล่ะ ย่างเพิ่นว่าครึ่งชั่วโมงเพิ่นว่าซั่นใดเออ แต่ว่าจากประสบการณ์มานี่ถูกตั๋วมาตลอดว่าครึ่งชั่วโมงนี่นะ <laughs> สิแท้บ่ไปลุยกัน เฮ้ยหนาว โอ้ ย่างลงภูนี่บ่คือย่างภูเนาะ อ้า หนาว หนาวนี่ย่างยากแค่หนาวนี่เนาะ คือฮ้อน อันนี้มันฝนตกเลยเด้อ ว่า แทนที่ตัวสิลบให้อ้าย อ้ายลงโตซ้ำ โอ้ย เบิ่งน้ำใสงามขนาด แนมเห็นแนมเห็นหดหิน ลงไปในลมเลยนะ อย่าคิดว่ามันตื้นเด้อนี่เด้อ อย่าคิดว่าตื้นเด้อนี่เด้อ
แม่น ลิบหัวไปเลย
อย่าคิดว่าธรรมชาติบ้านเฮาสวยงามหลาย ก็ สิพยายามยางตามห้วยขึ้นเมือได้ข้ามน้ำอยู่บ่คุณนี่
ข้ามได้ข้ามประมาณอีกสิบเชือก
อีกสิบเทื่อโอ้ไป นี่อีกไกลอยู่สนะ เย้ เย้ตามอยู่เด้มาเย้ ผมไม่ต้องย้อนเลยเนี่ย น้ำมันต้องลงส่งนะวะ ยากยาก อันยากยากแต่ว่ามันยากกับน้ำเด้ยากกับหนาว หนาวขาสั่นหมดเลย เย็นเย็น โอ้ สุดยอด
น้ำเป็นเพียงแล้ว
พอแล้วพอแล้วด่านสุดท้ายละ
หนาว หนาวจังอ่ะ ยินเสียงน้ำตกเหรอวะ
เดตูบนะ
พอเหรอวะ แสดงว่าข้อมูลนี่บ่ผิดพลาดเนาะ <laughs> ถึงหลอกมาหลายละ ข้อมูลถึงต้องบ่ผิดพลาด
อ่า
โอ้
เห็นเห็นน้ำตัวแล้วป่ะ
สบายดี น้ำตกตาดไพวัน โอ้สุดยอดของความอลังการ เป็นน้ำตกตาดที่มีความสวยงามอีกแห่งหนึ่งของประเทศลาว ลักษณะของน้ำตกคือเป็นสายน้ำจำพอฮอดตรงนี้มันจะลดลันลงมาเกินว่าด้วยพักของภูเขาก่อนที่จะไหลเข้าไปสู่เมืองไซจังหวัดเห็นว่าน้ำตกตาดจะมีความสูงประมาณหนึ่งร้อยกว่าเมตร สุดยอดเลย จากนี้ให้หมู่เพื่อนทุกคนไปชมภาพบรรยากาศของน้ำตกกันอดใจไม่ไหว <laughs> บ่แม่นว่าสิสิเล่นน้ำมื้อนี้ขอสักเทื่อเถอะขอผิงไฟซะมื้อนี้เพราะมันหนาว โอ้โห สวยงามที่สุด เสียดาย เสียดายเป็นอย่างเสียดายว่า หากเขามีข้อมูลเนาะน้ำตกตาดไพวันนี่สิบเป็นหนึ่งของน้ำตกตาดในประเทศของ เอ ดี บี ของปี สองพันสิบแปด อย่างแน่นอน เพราะว่าตอนนั้นเขาพยายามล่าน้ำตกในประเทศลาว แต่ว่าเขาไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับน้ำตกดังกล่าว เป็นที่น่าเสียใจ แต่ก็บ่เสียดาย เพราะว่าวันนี้เขาบ่ฮอดแล้ว น้ำตกตาดไพวันแห่งเมืองไซจำพรแขวงอุดมไซนั่นเอง
สนับสนุนการเดินทางโดย